กนะครับมีการหยุดนะครับผม
ผู้เข้าประกวดของเรานิ่งมากนะคะ โดยเฉพาะคนที่หนึ่งนะคะ
คนที่สองนะครับผมครับผมนางสาวสมใจภูริขันธ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ
4นะคะ1/1ส่งเข้าประกวด1คนเท่านั้นนะคะ ระดับชั้นต่อไปค่ะม.1/2 นะคะเด็กชายสุรวดีปิ่นทองนะคะ ชุดของผู้เข้าประกวดของเรายาวมากของเรานะคะเด็กหญิงหทัยพัฒน์วงศรีแก้วค่ะม.1/7
ถุงพลาสติก
พิธีกรขออนุญาตจับไมค์ให้ผู้เข้าประกวดนะคะขออนุญาตลูก
ชุดทำมาจากถุงพลาสติกแล้วก็ถุงยาง สิ่งที่ทำมาจาก กระดาษ A4 และสี
ตีหมดเวลาค่ะคนต่อ
ขออภัยค่ะ
อีก20วิ
แก่เป็นฝูงอยู่ด้วยกัน ก็เหมือนพวกเราที่ทำชุดนี้ขึ้นมาค่ะ อุปกรณ์หลักในการใช้คือกระ
ไปนู้นเลยลูกนะครับผมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1นะครับผม
เสียงเชียร์กระหึ่มเชียวนะคะ
2/1ใช่ไหมลูก มาพี่มาหาครู กรรมการบวกคะแนนพิเศษเลยนะครับผมเสียงดังๆอย่าไม่อีกม.2/2นะครับผมเด็กหญิงราชาวดีโยไลและเด็กชายณัฐพลดีทุกน้อยครับผม
โอ้โห ไม่ยอมกันเลย
ม 2/2 2/3เด็กชายพุทธิพรพันธนะครับผม บกไม้บกมือหน่อยลูก
เปรียบเสมือนดอนจีรีค่ะ
ม.3ลูกขึ้นมาเลยครับผม
3/1นะคะส่งเข้าประกวดโดยนางสาวเด็กหญิง ยานะคะหมายศักดิ์โสภิตนะคะ3/2เด็กหญิงกนกอรบุญทันค่ะ3/3เด็กหญิงปรียดาบุญจำปาค่ะ3/4เด็กชายศักดิ์สิทธิ์
ตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/4ที่ปรึกษานางสาวนฤมลดวงสันวันนี้มาในธีมชุดเทพีแห่งท้องทะเลสแลมได้มาจากคอกหมูนำมาเป็นกระโปรง ความหมายมาจากสาหร่ายในท้องทะเลค่ะอยากให้ทุกคนช่วยกันไม่ทิ้งขยะลงทะเลปีนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรปีหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิยดา บุญจำปา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3ส่งเข้าประกวดโดยครูไกรทอง ภูผากิติเดชและครู พรทิพาบรรหาชัย จุดเด่นของชุดนี้คือนำของที่ไม่ได้ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ให้มีประโยชน์สูงสุดค่ะ สุดท้ายนี้ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคน ลดขยะเพื่อลดปัญหาโลกร้อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อสุดยอดนะคะมีการเชิญชวนช่วยลดขยะเพื่อลดปัญหาเรียบร้อยแล้วชุดที่หนึ่งระดับชั้นม.ต้นค่ะขออนุญาตส่งต่อความหนักใจให้กับท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวม.ปลายอยู่ไว้ก่อนลูกนะครับเดี๋ยวเพื่อความยิ่งใหญ่ตระการตาจะให้นักเรียนระดับชั้นม.ต้น ได้เดินโชว์ตัวพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งหมด
ว้าว
เดินออกไปไม่ใช่เดินโชว์ตัวเดินออก
เดินออกเลยทุกคนเลยใช่ไหมคะคุณครูแจ๊คคะ
ใช่ กรี๊ดในลูกดาวเสาร์ครูเริ่มจับแล้วว่าห้องไหนกรี๊ดดังที่สุดนะครับผม
คุณครูเปมิกากำลังจดเดซิเบลเสียงนะคะตอนนี้
หัวยุ่งหัวหยองหมดแล้วนะครับผมคุณครูเบบี้กากับคุณนริสา รู้สึกโชคดีเหลือเกินที่ไม่ได้เกิดมาเป็นกรรมการตัดสินนะครับผมเพราะว่าจะได้ไม่ต้องหนักใจแบบนี้
กรรมการ
ชุดบางคนนะครับผมจากการประเมินแล้วใช้ได้จริงบางคนใช้ได้เกินจริงนะครับผม
ไม่แน่พรุ่งนี้เราอาจจะเห็นชุดรีไซเคิลมาโรงเรียนอีกหนึ่งรอบเพื่อทำการโชว์ตัวหน้าเสาธงก็ได้
ไม่แน่นะครับพรุ่งนี้คุณครูจิราพรอาจจะได้แรงบันดาลใจในการออกแบบชุดมาปฏิบัติงานที่โรงเรียนก็ได้นะครับผมไอเดียหลากหลายตะการตานะครับ หมุนกลับมาลูกไอรอนแมนหมุนกลับมา ดังแล้ว 4/4 4/5 4/6 และ 4/7 โอ้โห
สุดยอดเลยนะคะ
มีสิ่งที่น่าสนใจกว่าแล้วพี่น้ำตาล ตนเองเป็นเด็กเลยครับคุณน้ำตาล
คุณครูแจ็คได้รับพลังงานอะไรบางอย่างฝั่งนั้นไหมคะ
ได้รับเป็นสันๆนะครับตอนนี้อาการเหมือนน้ำตาลตกเหมือนถูกดูดความหวานไปหมดแล้ว
อุ้มธิดารัตน์ชัยพงษ์5/7 ไทยแลนด์
แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจของพวกหนูนะคะ ได้มาจากชุดของแอนนาเสืองามเอี่ยมค่ะ Miss Universe Thailand ประจำปี 2565 ซึ่ ได้นำชุดที่ทำจากฝากระป๋องไปประกวดในเวทีระดับโลกค่ะ และฝากระป๋องนั้นมีประโยชน์มากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่นำมาทำชุด ฝากระป๋องสามารถนำไปบริจาคเพื่อทำขาเทียม เพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้พิการได้ค่ะ และอีก
5
เครื่องประดับอีกแบบหนึ่งนะคะ คือทำมาจากพลาสติกค่ะ
ปีหมดเวลาค่ะ
ชื่อนางสาวสุภตามุสุใส อยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6คุณครูประจำชั้น คุณครูณัฐการกาวบุตรและคุณครูพิจิตรป้อมทองค่ะสำหรับแนวคิดของชุดนะคะ จากทะเลค่ะ ส่วนประกอบของชุดมีจากถุงพลาสติก หลอดดูดน้ำ ตะข่ายดักปลาอวนจับปลา
นางสาวเดชภายาพายชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/4ค่ะ ผู้ที่ปรึกษาคุณครูนาริสาลูกพรมและคุณครูสิริพรเป้งกลางค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจในชุดนี้นะคะ แรงบันดาลใจได้มาจาก สิ้นลายโซ่ค่ะ สิ้นลายโซ่เป็นสิ้น เป็นสัญลักษณ์ของชนเผ่าโซ่ค่ะ ที่พบได้ในอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมของเราค่ะ ดังนั้นเราจึงได้แรงบันดาลใจ มาทำชุดรีไซเคิลค่ะ เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมและ
หมดเวลาครับผม
มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3ค่ะ แรงบันดาลใจมาจากกระดาษที่ใช้แล้วและกระดาษทิชชู่ที่หมดอายุและสแลมค่ะ เรานำมาทำให้เป็นดอกไม้ค่ะ แล้วก็มาตกแต่งให้สวยงามค่ะ
ถึงพี่ใหญ่ของเราแล้วค่ะ ขอเสียงกองเชียร์พี่ใหญ่หน่อยค่ะ
มาเลยลูกนะครับผมระดับชั้นม.6 โอ้โหคนแรกก็วับบังอลังการแล้วครับพี่ตา
นำมาด้วย6/1นะคะนางสาวกัญญาณัฐสิริพงศ์ค่ะ6/2
1ค่ะ คอนเซ็ปต์ของชุดของพวกเรานะคะ เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและลดการเผาค่ะ ซึ่งในแต่ละปีจะมีการนำกระสอบข้าวที่เหลือใช้นะคะ พวกเรานำมาทำเป็นชุดไทยค่ะนำก้นขวดน้ำพลาสติกมาทำเป็นดอกไม้ และนำกระดาษลังต่างๆ มาทำเป็นเครื่องประดับตกแต่งค่ะ ซึ่งเราจะยกระดับ การ ซึ่งเป็นการยกระดับของกระสอบนะคะ
หมดเวลา
ค่ะปีที่1/2มีแรงบันดาลใจมาจาก การนำวัสดุเหลือใช้จากชุมชนที่เลี้ยงกบเลี้ยงปลานำมา ดีไซน์ ใหม่เพื่อนำกลับมาใช้และลดขยะในสังคมด้วย
ผมนายณัฐกิจมองเรือรัตน์มาจากชั้น6/3ครับผม แรงจูงใจนะครับในการทำชุดนี้นะครับทำมาจากชุดติดต่อของพ่อครับผม
แล้วระบบเวท โอเคอาส่งไม่ต่อเลยลูกคุณท่านได้จับเวลา
ห้อง6/5ค่ะ แรงบันดาลใจชุดมาจากการ์ตูนเรื่องเซเลอร์มูนค่ะ แต่มีการดัดแปลงจากชุดเป็นสแลมค่ะ แล้วก็เป็นจริงๆค่ะ ถ้าคนอื่นทำได้ก็ให้เราทำไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปุริสายโยไลเป็นตัวแทนมาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/7แรงบันดาลใจของชุดนี้มาจากตัวละครที่ชื่นชอบค่ะ ทุกคนน่าจะรู้จักกัน ซึ่งก็คือสโนไวท์นั่นเองค่ะ กระโปรงนะคะทำมาจากกระดาษที่ไม่ได้ใช้แล้วนำมาประยุกต์เป็นชุดนี้ค่ะ รวมไปถึงเสื้อที่ไม่ได้ใช้แล้ว ดิฉันนำมา
มาจากชั้น6ครับ มีความแรงบันดาลใจมาจาก creator